สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนนะคะครูก็มาทบทวนให้อีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการผันวรรณยุกต์ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทบทวนเพราะนักเรียนชั้นป .3 เนี่ยครูสอนจนครบแล้วสำหรับภาคเรียนที่1นะลูกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็เป็นวันทบทวน สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยของป .3 จะเป็นการทบทวนหมดเลยนะลูก เพราะฉะนั้นครูใช้นะคะครูใช้หนังสือทักษะภาษาลูกนะคะ ตอนนี้นะคะขอให้นักเรียนเปิดในหน้าที่ 39ลูก การผันวรรณยุกต์นะลูกเปิดหน้า 39 ทุกคนนะลูก นักเรียนดูนะคะ นักเรียนทุกคนคงจะเปิดแล้วนะลูก นักเรียนลองมาดูเห็นไหมคะอักษรกลางเห็นไหมคะถ้าเป็นอักษรกลางคำเป็นนะคะก็ผันได้กี่เสียงคะสามัญเอกโทตรีจัตวา ผัน5เสียงเลยแต่ถ้าเป็นอักษรกลางคำตายนะคะสามัญไม่มีและไปเสียงเอกนะคะเสียงโท เสียงตรี เสียงอะไรเอ่ยจัตวา ต่อไปอักษรศูนย์คำเป็นนะคะก็จะมีเสียงเอกเสียงโท และก็เสียงจัตวาไม่มีรูปเครื่องหมายจัตวานะคะต่อไปถ้าเป็นคำตายนะคะก็จะเป็นเสียงเอกกับเสียงโทนะคะ ต่อมานักเรียนดูอักษรต่ำบ้างลูก ถ้าอักษรต่ำคำอะไรลูกคำเป็นนะคะก็จะมีเสียงสามัญ นะคะ ถ้ามีวรรณยุกต์เอกก็ออกเสียงโท ถ้ามีวรรณยุกต์โทก็ออกเสียงตรีนะคะ ต่อไป ดูคำตายนะคะคำตาย นะคะ เสียงสั้นนักเรียนดูนะคะจะมีจะออกเสียงเป็นไงคะถ้า สีรูปวรรณยุกต์เป็นเอกจะออกเสียงเป็นโทนะคะ แล้วถ้าตรีจะไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยนะคะต่อไป ถ้าเป็นคำตายอักษรต่ำคำตายเสียงยาวนะคะ ก็ถ้าเป็นเสียงโทก็จะไม่มีรูปนะคะไม่มีเสียงโทมากำกับนะคะไม่มีรูปโทมากำกับ แต่นะคะเสียงออกเสียงตรีแต่ใส่ไม้อะไรเอ่ยไม้โทส่วนจัตวา ก็ไปจัตวาถูกไหมคะ ต่อไป หอนำหอนออาหนาไม่เอก เยี่ยมค่ะ หอนออาหนาไม่เอกนะเอกหนาหอนออาหนาไม่โทหน้า และจัตวาหนา นะคะ ต่อไปนะคะ มาต่อไปลูก มาดูแบบฝึกหัดของเรานะคะ นี่ถือเป็นการทบทวนแล้วนะคะ นักเรียนทุกคน ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าใครส่งงานครูครบนะคะ นักเรียนก็ ไม่ต้องกลัวว่านักเรียนจะได้คะแนนไม่ดีนะคะ ครูบอกแล้วถึงครูเนี่ยจะหน้าตาออกจะดุดุแต่ใจก็ดีนะคะ นักเรียน ดูลูก นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่39นะคะในหน้าที่39นะลูก นักเรียนมาดูนะคะ ดูตัวอย่าง ตัวอย่างอันนี้เป็นอะไรคะอักษรอะไรใครรู้บ้างเอ่ยต่อเต่าต่อเต่าต่อเต่านักเรียนยังจำได้ไหมอักษรกลาง นะไก่จิกเด็กตายจิกตายบนปากโอ่ง อักษรสูงอะไรเอ่ย พี่ฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรต่ำ มีต่ำเดี่ยวต่ำคู่ด้วยนะ ใครรู้บ้างเอ่ย ใครรู้บ้างเอ่ยงูใหญ่ถ้าเป็นอักษรเดี่ยว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนักเรียนต้องจำไม่ได้นะลูก ต่อไปถ้าเป็นอักษรต่ำนะคะ นะคู่คำคู่ก็เป็น พ่อค้าฟันทองซื้อช้างโห่เห็นไหมคะครูยังจำได้เลย นักเรียนมาดู เห็นไหมคะอักษรกลางนะคะผันได้ทั้งหมด5เสียงเลยลูก ต่อไปนะคะ นักเรียนดูนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนดูนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ คำว่าอะไรเอ่ย ป่า ป่าป่าเห็นไหมนะป่าป่าป้าปะป๋า กองกล่องก้องก้องก๋อง ต่อไปล่ะ อ่อน อ่อนอ่อนอ้อนอ่อนอ่อนเห็นไหมคะ ลุงนี้ครูไม่เติมให้ก็ดีให้นักเรียนเติมเอาเอง อันนี้เป็นอักษร อะไรเอ่ย อักษรอะไรเอ่ย อักษรอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะอักษร อะไร อักษร อะไรเอ่ย อักษร อักษรกลางต่อไป นักเรียนดูนะคะ ในนี้เห็นไหม เห็นหรือยัง สอเสือใช่ไหมเอ่ย สอเสือใช่ไหมลูก สอเสือใช่ไหมคะตัวอย่างสอเสืออยู่ใน อักษรอะไรเอ่ยกลางสูงต่ำกลางสูงต่ำ ลองเดาสิคะ เก่งมากเลยอักษร สูงนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะอักษรสูงเสียงสามัญไม่มีจะเป็นเอกแล้วก็โทแล้วไปจัตวา ดู เขียนลงไปเลยนะคะเห็นไหมคะ โทอาถา ถาเอกถาถาโทท่าถาจัตวาถา ต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย เห็นไหมหอหีบนะ เสียงสามัญไม่มีไม่ต้องไปสนใจขีดแดดด้วยนะลูกขีดแดดด้วย นักเรียนลองดูสิคะ หออางอหางเอกหางหออางอหางโทห้าหออาโทหออางอหาง จัตวาหาง ต่อไป ตัวอะไรคะ เยี่ยมมากเลย นักเรียนดู นักเรียนลองอ่านให้ครูฟังมั่งนะคะขอเอามาขาม ใช่ไหมขามไม่ขามขามตัวข้ามขามจัตวาขาม ต่อไป นะคะ สุดท้ายตรงนี้ก็เป็นอักษร อะไรเอ่ย อักษรต่ำ อักษรต่ำเห็นไหมจะมีเสียงสามัญ มี เห็นไหม เห็นไหม วรรณยุกต์เอกออกเสียงโทวรรณยุกต์โทออกเสียงตรีเห็นไหมคะ ตัวต่อไปดูนะ ดูนะคะไว้ทันครูนะลูกเห็นไหมคะ โมเห็นไหมคะโม โมเห็นไหมคะ ต่อไปคำว่าอะไร ร้อนร่อนร้อนต่อไป ยามย่ำยามเห็นไหมคะ นักเรียนดูไหม อักษรกลางผันได้5เสียงอันนี้ครูเอาเบื้องต้นมานะ เอาแค่เบื้องต้นก็พอก่อนนักเรียนป .3 นะลูก เดี๋ยวจะสับสนนะอยากทบทวนเบื้องต้นไหมนักเรียนดูแล ต่อไปนักเรียนดูอักษรอะไรเอ่ยอักษรสูงเห็นไหมคะอ่านได้3เสียงมีเอกมีโทจัตวาพออักษรต่ำปุ๊บมีสามัญมีโทมีตรีเห็นไหมคะ ต่อไป ลอกทันไหมเอ่ย ครูคิดว่าคงจะทันนะคะ เพราะเด็กป .3 น่ะน่ารักมากนะคะ โดยเฉพาะท่านผู้ปกครองนะคะน่ารักมากเลย คอยดูแลลูกหลานของท่านเป็นอย่างดีเลยขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะคะ ต่อไป ดูหน้าต่อไปเห็นไหมคะ ให้เติมรูปวรรณยุกต์ให้เป็นคำที่มีความหมาย เห็นไหมคะ นักเรียนดูสินะจะ จะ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 ไม้อะไรเอ่ย ไม้ตี เดือดร้อน ร้อนร่อน ร้อนเห็นไหมคะ ไม้โท ต่อไป อะไรนะเอ็นดู เก่งมาก ต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย เนื้อย่างเห็นไหมคะ คำต่อไปคำว่าร่ม ร่มเย็นนะเห็นไหมคะ ป่าไม้เห็นไหมคะ ต่อไป อะไรเอ่ย ส้มตำคุณพ่อคุณแม่ของหนูคงจะชอบครูยังชอบเลย ต่อไปนะคะ ใช่จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ แหม ใช่จ้ะ เป็นคำพูดที่นะหวานดีนะคะต่อไป คำว่าอะไรเอ่ย ต่อสู้ ต่อไป คำว่าอะไรลูกวิ่งเล่น เห็นไหมคะ ต่อมาสุดท้ายลูกสุดท้ายในของตอนนี้เราก๊วย กล้วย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 ก๋วยเตี๋ยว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  รองร้องไม่โทรร้องขอให้หายไม่โทรให้นะคะเห็นไหมคะ อ้าวอ่านตามครูสิคะนะจ๊ะ เดือดร้อน เอ็นดูเนื้อย่างร่มเย็นป่าไม้ ส้มตำใช่จ้ะ ต่อสู้ วิ่งเล่น ก๋วยเตี๋ยว ร้องไห้ นักเรียนดูอีกสิ นักเรียนดูนะคะ ในหน้านี้เขาบอกว่า ให้นักเรียนทำอะไรลูกนำคำในวงเล็บมาผันวรรณยุกต์ แล้วเลือกเติมในช่องว่างของประโยค มีคำว่าอะไรเอ่ย เสือลูกฉันเห็นภาพเสือ นอนบนเสือสอเออเสือไม่เอกเสือ นะคะ ต่อไป ที่เสื้อของพี่เห็นไหมคะ เสือเสือเสื้อเห็นไหมคะต่อไป อ่ะ กองเล็กๆอยู่ในกล่องใกล้ๆกล้องถ่ายรูปนะคะ กองกล่องกล้องเห็นไหมคะ ต่อไปน้องทำรองเท้า ตกในร่อง จึงนั่งร้องไห้เห็นไหมคะรองร่องร้องเห็นไหมคะ แม่นั่งข้างเตาเห็นเต่าคลานมานะคะ ใกล้จานที่มีรูปลูกเต๋า เห็นไหมคะเต่าเต่า จัตวาเต๋า นักเรียนอ่านตามครูลูก ฉันเห็นภาพเสือนอนบนเสื่อ ที่เสื้อของพี่ นักเรียนอ่านตามนะลูก กองเล็กๆอยู่ในกล่องใกล้ๆกล้องถ่ายรูปนะคะ น้องทำรองเท้าตกในร่องน้ำ จึงนั่งร้องไห้ แม่นั่งข้างเตาเห็นเต่าคลานมาใกล้จานที่มีรูปลูกเต๋า นักเรียนเก่งมากเลย นักเรียนป.3 น่ารักจังเลย อยากเห็นหน้าจังเลย อยากจะสอนในห้องนะคะ เพราะครูมีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยนะคะครูภาษาไทยจะมีเรื่องเล่าให้นักเรียนฟังเยอะ นะคะ เพราะเราเนี่ยจะต้องมีการเล่าประสบการณ์ จะต้องมีการแนะนำตนเอง แนะนำตัวเองนะคะ ครูคิดว่าเทอม2เราคงจะเจอหน้ากันนะคะ นักเรียนดูซิมีไหมมี ไหม มีอีกค่ะ เขียนคำประวิสัญชนีตามตัวอย่างที่กำหนด เห็นไหมคะ นักเรียนดูนะคะ คำว่ากะให้กะมานักเรียนจะเติมอะไรก็ได้ ที่ใช้คำว่ากะที่ใช้คำว่าตะ คำว่าตะที่ใช้คำว่าประที่ใช้คำว่ามะที่ใช้คำว่าจะเห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องมาเอาเหมือนครูนะคะครูให้นักเรียนน่ะอิสระเสรีเลยนะคะในหน้านี้ นะคะนักเรียนจะเติมอะไรก็ได้เพราะครูรู้อยู่ว่า นะคะผู้ปกครองดูแลอยู่นะคะนักเรียนเติมได้เลยลูกอย่างเช่นคำว่าเห็นไหมกะปิ กะทิกะลาพอตัวนี้คำว่ากระและนักเรียนกรออะกระนักเรียนอาจจะเติมคำว่ากระต่ายกระทงกระโดดต่อไป นะคะ ตะปูตะเกียบตะลุยต่อไปปะลูก ประกาศ ประตู ประดับคำต่อมาลูกมะละ มะยมมะขาม คำต่อไปละลูก สะพานสะพายสะอาดเห็นไหมคะนักเรียนอ่านตามครูนะลูก กะปิ กะทิ กะลา กระต่ายกระทงกระโดด ตะปู ตะเกียบ ตะลุย ประกาศ ประตู ประดับ นักเรียนคะครูเน้นคำ นะคะคำควบกล้ำนะคะ รอเรือเนี่ยสำคัญมากลูกรอเรือนะเพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่น่ะ ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงลูก นะคะภาษาไทยต้องแข็งแรงเพราะเราเป็นคนไทยต่อไป มะระ มะยมมะขาม สะพานสะพายสะอาด นักเรียนเก่งมากเลยนะคะนักเรียนไปฝึกตัวควบกล้ำนะคะรอเรือรอลิงนะคะรอเรือรอลิงนะคะไปฝึกมานะลูกนะคะไปฝึกมาให้ดีนะลูก แล้วเราก็เจอกันนะคะ ดูสิ เห็นไหมคะเขาบอกว่าเขียนคำให้ถูกต้องตรงกับคำที่อ่านเห็นไหมคะเขียนคำอ่านแล้วลูก คำว่าถนนอ่านว่าถนนเห็นไหมคะ คำนี่เป็นคำอ่านนะลูกถนน เวลาคำเขียนก็ถนน อร่อย ต้องออกเสียงตัวรอด้วย อร่อยนะคะ เวลาเขียนก็อร่อย อร่อยนะคะต่อไปสบายเวลาเขียนก็ สบายนะคะ ต่อมา ผลไม้ ไม่ต้องออกว่าผลไม้ไม่ใช่นะคะผลไม้เฉยนะคะต่อไปสุขภาพเห็นไหมคะ สุขภาพต่อมา มีรอเรือและราชการราชการต่อไป ตัวสุดท้ายลูกอธิบายอธิบายอ่านตามครูใหม่ลูก อร่อย สบายผลไม้สุขภาพราชการ อธิบายเก่งมากเลย นะคะ คราวนี้เป็นหน้าสุดท้ายนะลูก ให้นักเรียนคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียนดูลูก ร่างกายยามเจ็บป่วย ร่างกายยามเจ็บป่วยคำต่อมาลูก หมอต้องช่วยจัดยาให้ หมอต้องช่วยจัดยาให้ กินแล้วหายป่วยไข้ กินแล้วหายป่วยไข้ ต่อไปนะลูก สุขสดใสฟื้นกายา สุขสดใสฟื้นกายา ประโยคต่อมาลูกอาหารดีมีคุณภาพ ต่อไปนะคะช่วยกำราบโรคนานา นะคะ ช่วยกำราบโรคนานาต่อไปลูก ออกกำลังเป็นเวลา ต่อมาลูก ดีกว่ายาเป็นไหนไหน อ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งลูก ร่างกายยามเจ็บป่วย หมอต้องช่วยจัดยาให้ กินแล้วหายป่วยไข้ สุขสดใสฟื้นกายา อาหารดีมีคุณภาพ ช่วยกำราบโรคนานา ออกกำลังเป็นเวลา ดีกว่ายาเป็นไหนไหน คุยนักเรียนคัดแป๊บหนึ่ง ต่อไปดูที่มีอีกไหม แต่ครูคิดว่าไม่น่ามีนะคะ ดูสิคะ ไม่มีแล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียน และทำการบ้านนะคะเด็กๆนะคะสำหรับห้องเรียนภาษาไทยชั้นป .3 ในชั่วโมงนี้นะคะ ครูดวงขอบอกคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีทุกคนนะคะ เวลาจะออกไปไหนใส่แมสสองชั้นนะคะ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ เมื่อหยิบจับอะไรนะคะ สวัสดีเป็นครั้งที่สองค่ะ